สวัสดีครับ การโหลดจังหวะลงเครื่อง Casio ดับเบิลยู เค หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมเสียบ แฟลชไดรฟ์เป็นที่ช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Disk ไฟเขียวจะขึ้น ถ้ามันขึ้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่านต้องให้ท่านกด Disk จนกระทั่งมันขึ้นไว้ เอส คิว แอล นะครับผม
อ่า
เอส คิว แอล ก็กด Enter ไปอีก มันจะขึ้นคำว่า Option นะ ตรง Option นะครับ มันขึ้นคำว่า Option ให้ท่านกดเครื่องหมายศรชี้ลง ศรชี้ลงนะครับ กดศรชี้ลง กดศรชี้ลงปุ๊บมันจะมีคำว่า Disk Load
ดิสโหลด
อ่า ตรง Disk Load กด Enter Enter คือตรงนี้หมายเลขหกนะครับ ที่ทางเขียนไว้ กด Enter ปึ๊บตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นคำว่า Pattern Pattern หมายถึงจังหวะนะ Pattern ในใน Casio นะครับ
อ่า ครับ
กดเครื่องหมายศรชี้ขวามือไปทางขวามือนะครับผม กดไปได้ครับผม กดคำว่า song song ก็คือเป็นการโหลด MIDI ไหมไม่ใช่ครับกดไปอีก
อ๋อ สอง
กดไปที่ tone tone คือโหลดเสียงไม่ใช่ กดไปที่ register ไม่ใช่ กดไปที่ all ครับผมตัวนี้
ออน
กดไปที่ all
อ๋อทั้งหมด
ครับ all ทั้งหมด
ออนทั้งหมด
จากนั้นก็กด enter
ทั้งหมดแล้วก็กด enter
enter enter ตอนนี้กด enter เพิ่มมันจะมีคำว่าอย่างนี้ครับหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ลบหกแปด
อืม
ก็คือ Casio รุ่นดับดับพันแปดปีหกแปดเอ่อรุ่นล่าสุดครับผมของผม จากนั้นก็กดกด enter
enter
enter ปึ๊บมันจะบอกคำว่า replace ก็คือแทนที่อันเก่า
อ่า
กดคำว่า yes
กด yes บวกนะ
คำว่า yes ครับ กด yes ปึ๊บมันก็ please test please มันจะให้เรารอแล้วก็รอ
กด refresh อ่า
ขอให้มันก็รอ
refresh
ตรงนี้ถ้าเสร็จมันจะขึ้นคำว่า
แล้วก็กด
all ก็แสดงว่าเสร็จ ถ้า please wait ก็คือกำลังรออยู่
refresh
ครับ
รอ
ครั้งจนกระทั่งมันจะเสร็จ ไอ้ไฟล์ตัวนี้เราก็ไปเอาถ่ายลงคอมพิวเตอร์ก็ได้ถ้ามีคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะมีไฟล์แค่ไฟล์เดียว
ไฟล์หมายถึง
ไฟล์ที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ เอาไปฝากไว้ในนี้ถ้า
อ๋อ
complete แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ on
สำเร็จถ้าก็กดออกแล้วกด disc ออกเลยครับ
แอล ดี on นะ
ครับ
เสร็จ
คือคือกด disc มันก็ออกเลยออกไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ถึงวิธีการเล่น
แล้วก็ แล้วก็กดที่ตัวนี้ให้หาย
ใช่ครับผมไม่หายก็มันจะกลับมาหน้าปกติหน้าศูนย์ศูนย์แกนเปียโน
อ่า อืม
กดจังหวะครับกด rhythm พอกด rhythm ปุ๊บนะครับ กด rhythm นะครับ จังหวะ มันจะอยู่ที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์
อ่ะ
แล้วก็กดเครื่องหมายลบถอยหลังมานะครับ มันจะมีหนึ่งสองหนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
จังหวะครับ เดี๋ยวผมจะส่งไอ้รหัสให้ว่านี่คือจังหวะอะไรนี่มันจะเริ่มจังหวะมันจะเริ่มจากตรงนี้ครับหนึ่งสองศูนย์
ร้อยยี่สิบ
broken slow son bolero เสร็จแล้วเป็น broken chord ก็คือการเกาคอร์ด slow son bolero แล้วถ้าเรากดเล่นมันก็จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยเรากดจะไม่ให้มันมาช้าลงเรากดตรงนี้ก็ต้องเลือก ต้องเลือกเป็น finger นะครับ ตรงนี้
อืม
เลือก finger แล้วส่งลงตัวนี้ก็ส่งตัวนี้ อันนี้คือ slow zone ธรรมดา
ครับ
อันนี้ก็คือ double zone ตึงโบเลโรตัวนั้นก็คือ จังหวะจบอ่า intro กดดูนะครับ ตันแต่นี่ก็ลองกดไปอีกจังหวะสามที่สอง ปรับจังหวะ อ่าปรับจังหวะ begin ตะลุงสองไม้ begin ที่ตะลุง ถ้าสองไม้ก็มาที่นี้ อันนี้คือ begin อันนี้ตะลุง ตะลุงตะลุงทรงมันก็ทรงอยู่นี่แหละครับผม อันนี้สองไม้ ทรงก็ทรงอยู่นี้ เดี๋ยวผมจะส่งไอ้รหัสจังหวะให้ครับผมอ่า ไม้ที่สาม
ที่สาม
มันก็ไปครับอ่าไปอีกที่สามก็จะเป็นลำวง กดให้ จังหวะลำวงลาว จังหวะลำวงลาว อันนี้ลำวงลาวครับบัสบัสลบ บางทีก็ลงไว้มันไม่ค่อยได้ใช้นะครับกดไปอีก
แล้วยี่สิบ
ดิสโก้รุมบ้าแซมบ้าอ่า ยี่สิบสี่ก็ยี่สิบห้าไปอีกก็เป็นลงศูนย์หมอลำลำเพลิน ปรับช้าเร็วเอาครับผมอ่า อันนี้ก็คือ จังหวะ ลำกลอน จังหวะเซิงพวกเซิงพวกอะไรนะลำวงลำกลอนครับเปลี่ยนไปอีก ก็ลำพูไทยลำคอนสวรรค์จังหวาย อ่า อันพวกดิสโก้ ดิสโก้รุมบ้า อันนี้ครับที่เราเล่นบ่อยก็คือสามท่า นี่ครับสมมติเราต้องการเปลี่ยนเสียง เนี่ยกดตรงนี้ครับ มันจะมีใช่ไหมเนี่ย หมายเลขหนึ่ง ตัวล่างเลยใช่ไหม ใช่ครับผมก็กดตัวนี้เสียงกดดูนะอันนี้เป็นร้อยหนึ่งใช่ไหมนี่ร้อยหนึ่งเก้าสิบเจ็ดเราสามารถ ปรับเสียงได้ channel ท่านก็ดู channel ครับผมเนี่ย ตัวนี้เสียงเสียงสตริงมันดังเกินไป ท่านเปิดกดดูว่าเสียงสตริงมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวนะครับดูก่อน นี่ครับ เปิดดูเสียงเช็คดูเสียง สี่ห้าหก เจ็ด เสียงสตริง อยู่ตัวไหนเนาะเนี่ย คอร์ดหรือเปล่า ดำ
เอาแบบ เอาแบบกลองดังๆโจ๊ะๆยังไง
อ๋อ มันสามารถเปลี่ยนเสียงกลองได้อยู่นี่ต้องปิดตัวนี้ก่อน